สวัสดีค่ะ ออยค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะคะ วันนี้ออยนะคะ มีรถสวยๆ มานำเสนออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นคิวของเจ้าแจ๊ส จี เค นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่น V Plus นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ ใช้ไปเพียง ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวออยพาชมรถรอบๆคันกันนะคะ ว่าแจ๊ส จี เค คันสีเทาคันนี้มีความสวยแล้วก็โดดเด่นยังไงค่ะ เดี๋ยวออยพาชมรถกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าอ่าเป็นสีเทาดำเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ประวัติดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวออยพาชมรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ ตัว V Plus นะคะคันนี้ V Plus นะคะ ลูกค้าจะได้หน้าจอนะคะ แล้วก็มีกล้องหลังด้วย บอกเลยว่าคันนี้พลาดไม่ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท สภาพดีแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ สีเทาดำเป็นสีที่ลูกค้าหาเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยค่ะ ตัวแจ๊สนะคะจะเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ที่ด้านหลังนะคะ จะบรรทุกสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวออยให้ดูค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เบาะด้านหลังนะคะ พับราบได้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าทั้งสองข้างเลยค่ะพับราบได้เลยนะคะ อันนี้จะติดเบาะด้านหน้านิดนึงนะคะ ด้านหลังนะคะกว้างนะคะ ลูกค้าสามารถใส่ของได้เยอะเลย ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวค่ะสำหรับรุ่น V Plus นะคะ ลูกค้าก็จะมีจอนะคะ แล้วก็จะมีกล้องหลังด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเขาติดเซ็นเซอร์หลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เดี๋ยวออยซูมให้ดูเลขไมล์ใกล้ๆเลยนะคะ ลูกค้า เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบหก กิโลนะคะ ทางโชว์รูมการันตีว่าไมล์ของเราเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้า สวยมากๆเลยค่ะ เบาะไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยไม่ลอกไม่ถลอกนะคะ ภายในคอนโซลนะคะ สภาพดีมากๆเลย เจ้าของเดิมดูแลรถมาดีมากๆเลยค่ะคันนี้ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะตัดด้วยด้ายแดงนะคะ ดูดีมากเลยค่ะ เราชมรถรอบๆคันกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ออยคิดว่านะคะ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ ได้ตัวสีเทาดำนะคะ แล้วก็ภายในเบาะหนังด้วยนะคะ ปี สองพันสิบหก แถมราคายังถูกสุดๆเลยนะคะ สี่แส ห้าหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลย เจ้าของมือเดียวเลยค่ะ ประวัติเดิมคันนี้นะคะ ลูกค้าเจ้าของมือเดียวนะคะ แล้วก็เข้าศูนย์เช็คระยะครบทุกระยะเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลย ยังไงลูกค้าสนใจสอบถามรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าเอกสารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่างๆนะคะ สามารถ add ไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์ที่ได้แจ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าจะมีที่ปรึกษาการขายนะคะ คอยอตอบคำถามลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเข้ามาชมรถนะคะ โชว์รูมของออยตั้งอยู่ที่ปากซอยพัฒนาการ สามสิบ ค่ะ ติดกับแบงก์กรุงศรีเลยนะคะ ก็ยังไงก็ต้องการ location หรืออะไรก็ add ไลน์เข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะออยนะคะ ขอจบการนำเสนอเจ้าแจ๊ส จี เค คันสวยคันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ